สวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับพี่กัปตันนะครับผมวันนี้ เรามาลุยกันต่อนะครับ ในแบบฝึกหัด สามจุดแปด นะครับ โดยแบบฝึกหัดเรื่อง สามจุดแปด เรื่องนี้นะครับ มันจะเกี่ยวกับพันธะเคมีอยู่เหมือนเดิมนะน้องๆทุกคน ซึ่งวันนี้พันธะเคมีที่พี่กัปตันจะมาสอนนะครับ ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของพันธะโคเวเลนต์นะครับ ก็คือขึ้นเรื่องใหม่แล้วเนาะนะ สามจุดแปด แล้วก็ยังคงเป็นคอนเซ็ปต์ของโคเวเลนต์อยู่นะครับซึ่งครั้งที่แล้วนะ เราได้เรียนเรื่องของการอ่านชื่อพวก mono di tri tetra penta hexa hepta octa nona deca ไปแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของพันธะนะฮะว่าเฮ้ยพันธะมันมีกี่ชนิดมันมีอะไรบ้างนะครับ บทเรียนนี้จะยึดหลักไอตัวของพันธะเนี่ยเป็นหลักเลย ดังนั้นนะขอให้น้องๆค่อยๆทำไปนะครับโอเคเนาะส่วนใครที่เป็นเด็กในคอร์สพี่อยู่แล้วนะครับ ก็ค่อยๆทำหมั่นทบทวนในคอร์สเยอะๆนะครับ ในคอร์สเนี่ยจะค่อนข้างสอนแล้วก็ยกตัวอย่างเยอะมาก ดังนั้นพยายามไปเน้นในคอร์สให้มากๆนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เคยเรียนกับพี่กัปตันไม่เป็นไรเรียนตรงนี้ก็ได้นะครับ พี่กัปตันจะพยายามพูดในคลิปนี้ ให้มันจบให้มันเข้าใจภายในตัวนะครับ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนที่พี่จะเริ่มนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะ เดี๋ยวพี่กัปตันเนี่ยจะได้สอนเนื้อหาไอ้จะได้แบบหมั่นทำคลิปอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆให้น้องๆทุกคนได้เข้ามาเรียนกันนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของตัวแบบฝึกหัด สามจุดแปด นะครับแบบฝึกหัด สามจุดแปด เนี่ยอืมอย่างที่พี่บอกนะมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของชนิดของพันธะอ่ะเดี๋ยวพี่เกริ่นก่อนนิดหนึ่งว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยชนิดของพันธะใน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 พันธะโคเวเลนต์เนี่ย มันมีอยู่สามอันนะฮะชนิด ชนิดนะพี่ไปเห็นชนิด ชนิดของพันธะของพันธะอ่าอ่ะชนิดของพันธะมันจะมีสามแบบใช่ปะมันก็จะมีพันธะเดี่ยวพันธะคู่แล้วก็พันธะสามนะครับน้องลองจินตนาการง่ายๆสมมติว่าถ้าสมมติว่าเป็นพันธะเดี่ยวอันนี้คือหูฟังนะหูฟังเรียบร้อยเองอ่ะสมมติว่าเป็นลักษณะของพันธะเดี่ยวมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตัวที่มันมีความแข็งแรงเนี่ยค่อนข้างน้อยดังนั้นดึงกึกกึกก็ขาดแล้วถูกต้องปะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำการให้มันเป็นลักษณะของพันธะคู่นะฮะเราให้เป็นลักษณะของพันธะคู่ปุ๊บแน่นอนว่าความแข็งแรงของมันจะเพิ่มขึ้นแต่มันก็ต้องยอมแลกมากับตัวของความยาวพันธะ get feel ไหมอ่ะพันธะหนึ่งเนี่ยมันจะมีความยาวพันธะค่อนข้างมากความแข็งแรงจะน้อยแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็น feeling แบบพันธะสองพันธะสองก็จะเป็นไงฮะความแข็งแรงก็จะเพิ่มขึ้นแต่ความยาวก็จะลดลงเช่นเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเป็นลักษณะของพันธะสามก็เหมือนกันครับความแข็งแรงจะเพิ่มขึ้นแต่ในเรื่องของความยาวก็จะสั้นลงนั่นเองนะฮะให้นึกถึงเชือกลูกเสือสมัยตอนเด็กๆที่เราเคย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 เล่นกันนะฮะโอเคปะอ่ะทีนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราลองมาเจอกันเลยข้อที่หนึ่งเนาะ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยทำการเปรียบเทียบความยาวพลังงานและก็พลังงานพันธะระหว่างอะตอมในโมเลกุล หรือไอออนที่กำหนดให้ต่อไปนี้พร้อมอธิบายเหตุผลนะครับอ่ะโอเคเริ่มต้นนะฮะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะเขาให้พันธะระหว่าง C กับ O มาแสดงว่าสิ่งที่เขากำลังโฟกัสคือเขากำลังโฟกัสระหว่างพันธะที่เกิดขึ้นระหว่าง C กับ O นั่นเองนะซึ่งพี่ไม่รู้หรอกว่าไอตัวพันธะที่เกิดขึ้นระหว่างตัว C กับ O ตัวเนี้ยเออมันจะเป็นแบบพันธะเดี่ยวพันธะคู่หรือพันธะสามซึ่งเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้รู้มันอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องทำการเปรียบเทียบมันตรงนี้นะครับโดยพันธะที่เขาเกิดขึ้นนะครับก็คือเขาให้เปรียบเทียบระหว่างตัว C double bond เอ่อ ซี โอ กับ ซี โอ ทู นะครับดังนั้นน้องก็ต้องเขียนโครงสร้างให้เป็นนะแน่นอนว่าน้องต้องรู้เอ่อตารางธาตุก่อนน้องถึงจะเขียนพันธะได้เนาะโอเคนะถ้าถ้าถ้าใครยังเขียนไม่ได้นะย้อนย้อนกลับไป อี พี เก่าๆนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยคาร์บอนเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่แขนนะครับแต่คาร์บอนมอนอกไซด์กับออกซิเจนเนี่ยมันจะต่อกันเป็นลักษณะพันธะสามแบบนี้ก็คือตัว C อะครับมันเป็นต่อพันธะคู่กับ O แบบนี้แล้วทีเนี้ย O เนี่ยมันเหลืออิเล็กตรอนคู่เดียวอยู่มันก็เลยลักษณะคือ coordinate covalent ให้ตัวคาร์บอนไปมันก็เลยจะทำให้คาร์บอนเนี่ยครบแปดพอดีนะครับมันก็เลยเป็นคอนเซปต์ของตัวเนี้ยขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ได้ออกมาเป็นลักษณะเหมือนพันธะสามเป็น C double bond O นั่นเองเนาะอีกตัวหนึ่งก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมมันก็เป็น C double bond O double bond O แบบนี้อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของคาร์บอนไดออกไซด์อ่ะทีนี้อันนี้เจาะลึกลงไปแล้วนะทุกคนเคลียร์นะครับอ่ะพอทุกคนเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บเขาให้เปรียบเทียบในเรื่องของตัวความยาวพลังงานแล้วก็พลังงานของพันธะแน่นอนว่าอันเนี้ยของ ซี โอ เนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของความยาวก่อนละกันนะความยาวพันธะเอ๊ะถ้าพูดถึงในเรื่องของความยาวพันธะแน่นอนว่าตัวคาร์บอนไดออกไซด์มันเป็น double bond O มันก็ต้องมีปริมาณที่มากกว่า C triple bond O ถูกปะหรือมากกว่าคาร์บอนมอนอกไซด์แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราพูดถึงในเรื่องของตัวพลังงานเราก็สามารถโฟกัสตอบได้เลยว่าคาร์บอนมอนอกไซด์มากกว่า ซี โอ ทู เพราะอะไรเพราะมันพลังงานพันธะสามมันมากกว่าพันธะสองอยู่แล้วเนาะก็จบไปครับแค่นี้เองเออสบายไหมสบายนะฮะการที่น้องจะทำตรงนี้ได้ก็อย่างที่พี่บอกคือน้องต้องเขียนโครงสร้างให้เป็นไปฝึกเขียนโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างแบบเส้นหรือโครงสร้างแบบจุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะไม่รู้พันธะเลยนะครับโอเคน้องก็ฝากกลับไปหมั่นทบทวนนิดนึงไปดูคลิปเก่าๆก็ได้คลิปเก่าๆพี่กัปตันก็เคยเคยทำไว้อยู่นะครับโอเคปะเคลียร์อ่ะทีนี้มาต่อข้อที่ หนึ่งจุดสอง กันนะฮะค่อยๆไปเนาะไม่ได้ไปเร็วมากนะฮะพี่กัปตันจะพยายามอธิบายค่อยให้น้องๆเข้าใจนะครับอ่ะต่อมาเขาให้โฟกัสระหว่างตัว O กับตัว O นะครับอ่ะถ้าเขียนโครงสร้างนะครับของตัวออกซิเจนนะครับออกซิเจนเนี่ยเวลาเขียนโครงสร้างมันเป็น O double bond O นะฮะโอเคปะแต่ถ้าสมมติว่าเป็น เอช ทู โอ ทู นะฮะถ้าเขียนโครงสร้างมันจะเป็น เอช ทู โอ ขีด O ขีด S แบบนี้นะฮะเขียนโครงสร้างไม่เป็นบอกแล้วนะไปดู อี พี เก่านะฮะอย่ามาบอกว่าพี่กัปตันสอนไวจังเลยช่วย slowly ช่วยช้าหน่อยน้องน้องต้องมีพื้นฐานและถ้าสมมติพี่กัปตันสอนไวไปน้องสามารถกดคูณคูณ diff ลงมาได้ <laughs> น้องสามารถกดคูณ diff ลงมาได้โอเคปะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับอ่ะจากลักษณะเห็นปะจะเห็นลักษณะคือ double bond O เนี่ยก็คือจะมีพันธะคู่แล้วก็จะมีลักษณะที่มันเป็นพันธะเดี่ยวตรงนี้นะฮะน้องก็จะสามารถเห็นลักษณะที่มันเป็นพันธะคู่กับพันธะเดี่ยวแหละถ้าพูดถึงในเรื่องของตัวความยาวพันธะ ความยาวพันธะแน่นอนตอบอะไรลูก เอช ทู โอ ทู นะฮะ แต่ถ้าสมมติว่าพูดถึงในเรื่องของพลังงาน แน่นอนว่าพันธะไออะไรนะ พันธะคู่มันมากกว่าอยู่แล้วก็คือ โอ ทู มากกว่า เอช ทู โอ ทู ความยาวพันธะคือ เอช ทู โอ ทู มากกว่า โอ ทู นะครับ เห็นไหมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลักษณะของพลังงานตรงนี้นะจบนะครับ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ หนึ่งจุดสาม เป็นพันธะระหว่างตัวไนโตรเจนกับไนโตรเจนนะ น้องก็มาเขียนโครงสร้างเลย ซึ่งถ้าน้องเขียนโครงสร้างน้องจะเห็นว่าไนโตรเจน เอ็น ทู เนี่ยเขียนเป็นแบบนี้ อ่ะ ส่วน เอ็น ทู เอช เนี่ยจะเขียนเป็น เอ็น ทู เอ็น แล้วก็มี H อยู่ สี่ ตัวแบบนี้ อ่า แบบนี้แบบนี้แบบนี้ขอโทษขอโทษขอโทษอย่างนี้นะครับ อ่ะเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยมีต้องการสามแขนเนาะ อ่ะ ทีนี้พอเราเขียนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปึ๊บ brush นะฮะ เขียน brush อ่า เขียนเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บน้องก็จะเห็นแล้วว่าโอเค พันธะระหว่าง n กับ n ตัวเนี้ยมันเป็นพันธะสาม ส่วน n กับ n ตัวเนี้ยมันเป็นพันธะหนึ่งถูกต้องไหมพอน้องเข้าใจคอนเซ็ปต์ตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องของความยาวพันธะเอ๊ะพอพูดถึงเรื่องความยาวพันธะน้องก็จะเป็น n ขีด n ใช่ปะก็คือ n สอง โอ สี่ n สอง เอช สี่ มากกว่า เอ็น ทู หรือ n triple three โอเคปะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของพลังงานพลังงานมันเท่าถ้าพูดถึงพลังงานแน่นอนว่า เอ็น ทู เนี่ย double bond triple bond สามพันธะแน่นอนว่า the มันตรมาก่อนอยู่แล้วยืนหนึ่งอันดับหนึ่งนะจ๊ะอืมโอเคไหมค่อยๆฝึกไปนะลูกเดี๋ยวหนูจะเก่งขึ้นเองนะครับพี่กัปตันจะพยายามค่อยๆสอนนะฮะจะสอนให้ชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ น้องต้องใจเย็นๆนะ <laughs> อะไรของพี่กัปตันมาอ่ะมาต่อ หนึ่งจุดสี่จ้ะ หนึ่งจุดสี่ เป็นพันธะระหว่างตัว C กับ C ก็คือจะมี ซี สอง เอช สอง กับ ซี สอง เอช สี่ นะฮะถ้าใครฝึกเขียนบ่อยๆนะน้องจะรู้ว่าเอาอันนี้คือ alkyne อันนี้คือ alkene นะฮะซึ่งพี่กัปตันเนี่ยเขียนมาบ่อยแล้วเนาะก็จะรู้ว่าโอเค C double bond O เนี่ยมันสามารถเป็น pattern แบบนี้แล้วก็จับกับ พี เอช อ่ะไม่เชื่อน้องลองดูเห็นปะเป็น ซี สอง เอช สอง ที่มีแขนทุกอย่างเนี่ย everything เนี่ยครบหมดแล้วนะครับส่วนโครงสร้างโครงหน้าหนึ่งคือ ซี สอง เอช สี่ ซึ่งพี่กัปตันก็เขียนมาค่อนข้างเยอะแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วมันอยู่ในลักษณะของตัวเคมี อินทรีย์นะลูกหนูต้องฝึกเยอะๆนะครับก็จะเป็น ซี สอง เอช สอง กับ ซี สอง เอช สี่ นั่นเองนะครับโอเคอ่ะพอน้องเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บน้องก็จะเห็นพันธะอันนี้ก็คือจะเป็นพันธะสามอันนี้ก็จะเป็นพันธะสองดังนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องของความยาวพันธะความยาวพันธะนะครับก็สามารถตอบได้เป็นอะไรลูก ซี สอง เอช สี่ มากกว่า ซี สอง เอช สอง นะฮะแต่ถ้าพูดถึงพลังงานหรือความแข็งแรงเนาะถ้าพูดถึงในเรื่องของพลังงานก็ตอบเป็นอะไรลูก ซี สอง เอช สอง มากกว่าอะไรลูก ซี สอง เอช สี่ นั่นเองโอเคปะจบปิ๊งปริ้ง นะฮะจบแล้วนะครับโอเคอ่ะต่อไป หนึ่งจุดห้า นะครับค่อยๆเขียนนะฮะเป็นพันธะระหว่าง C กับ O อุ้ยอันนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะโอเคนะแต่ว่าพี่เชื่อน้องทำได้นะอ่ะการที่มันมีอ่าสองลบตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งการที่มีสองลบตรงเนี้ยมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าของโมเลกุลของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นกลางทางไฟฟ้า get ไหมมันมีอิเล็กตรอนจากที่ไหนก็ไม่รู้มาอยู่ในโครงสร้างของเราสองตัว โอเคปะ เออโอเคปะ มันมีอิเล็กตรอนจากที่ไหนก็ไม่รู้มันแฝงมาแฝงเอาไว้สองตัวเออนะฮะลักษณะเราก็เลยจะเขียนเป็นลักษณะคือเราจะเขียนอะตอมกลางก่อน C เสร็จปุ๊บ แล้วมี O เนี่ยล้อมรอบสามตัว นะครับหลังจากนั้นอิเล็กตรอนสองตัวที่ถูกฝากเอาไว้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะมาฝากไว้กับออกซิเจน มันเลยทำให้ออกซิเจนสองตัวเนี้ย มันมีอิเล็กตรอนอีกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือจากปกติอะออกซิเจนเนี่ยอยู่หมู่หก get ไหม พอออกซิเจนอยู่หมู่หกเสร็จปุ๊บอะมันรับอิเล็กตรอนมาอีกหนึ่งตัวพอมันรับอิเล็กตรอนมาหนึ่งตัวปุ๊บออกซิเจนของตัวมันเองอะมันก็จะมีอิเล็กตรอนเนี่ยทั้งหมดเจ็ดตัวพอมันมีอิเล็กตรอนเจ็ดตัวปุ๊บการแชร์พันธะของมันอะมันก็เลยแชร์เป็นลักษณะแค่พันธะเดี่ยวเฉยๆส่วนออกซิเจนตัวเนี้ยมันเลยแชร์เป็นลักษณะของพันธะคู่ดังนั้นเลยเกิดมันเป็นโครงสร้างแบบนี้ก็คือโครงสร้างที่เป็นสองลบ get feel ไหม โอเครู้เรื่องทีนี้ต่อมาครับเป็น C ขีด ซี แอล กับ ซี ซี แอล แล้วก็อันนี้เป็น C double bond O นะครับอ่ะเห็นไหมถ้าเขียนโครงสร้างเสร็จก็คือจะได้ออกมาเป็นลักษณะโครงสร้างแบบนี้อ่ะทีนี้พูดถึงในเรื่องของความยาวพันธะอ่ะความยาวพันธะเนี่ยเรากำลังโฟกัสระหว่าง C กับ O ถูกต้องไหม ความยาวพันธะโฟกัสระหว่าง C กับ O แน่นอนว่าตัวเนี้ยมีทั้งพันธะคู่และพันธะเดี่ยวนั่นหมายความว่าความยาวพันธะของตัว ซี โอ สาม สองลบเนี่ยมันจะมีค่าที่มากกว่า get เร็วไหม ซี โอ สาม สองลบเนี่ยจะมีค่าที่มากกว่าตัว ซี โอ ซี แอล ห้อยสอง โอเคปะแต่ถ้าพูดถึงในลักษณะของตัวพลังงานพันธะพลังงานพันธะก็จะโฟกลับไปนะครับโอเคปะพลังงานพันธะก็จะโฟกลับไปนะครับพูดถึงพลังงานพันธะ เดี๋ยวค่อยๆเขียนนะ พลังงานพันธะก็จะโฟกลับไปก็คือเป็น ซี โอ สาม สองลบน้อยกว่า ซี โอ ซี แอล สอง นะฮะอย่างที่พี่บอกนะว่าเนื่องจากพันธะระหว่างตัว C กับ O ของ ซี โอ สาม สองลบเนี่ยมันจะมีทั้งพันธะเดี่ยวแล้วก็พันธะคู่เกิดลงไปในนั้นมันก็จะมีลักษณะที่แบบสามารถเกิด resonance ได้จริงๆแล้วมันเกิด resonance ได้ในส่วนของตัว ซี โอ ซี แอล ทู ที่เป็นพันธะคู่นะครับมันก็เลย มีความยาวพันธะของ ซี โอ สาม เนี่ยที่มากกว่า ซี โอ ซี แอล สอง นั่นเองนะครับโอเคเนาะส่วนพลังงานก็ตามนี้เลยนะครับโอเค ใช่ไหมอืมเคลียร์เนาะอ่ะข้อ หนึ่งจุดห้า จบไปนะฮะต่อไปมาดูข้อที่สองกันครับข้อที่สองเนี่ยเขาพูดว่า ให้เราเนี่ยคำนวณพลังงาน ของการปฏิกิริยาการเผาไหม้ของแก๊สเอซิทิลีนดังสมการเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราคุยกันนิดนึงถ้าน้องจำ concept นะน้องต้องจำ concept ให้ได้ก่อนมันจะมี concept อยู่ concept หนึ่งที่พี่ชอบพูดมากเลยคือคำว่า สร้างคายสลายดูดนะฮะถ้าสมมติว่าน้องเห็นปะน้องกำลังจะไปทางนี้ น้องกำลังจะปฏิกิริยากำลังจะดำเนินไปข้างหน้า ซึ่งการที่ปฏิกิริยาน้องกำลังจะดำเนินไปข้างหน้าเนี่ยมันคือการสลายพันธะในส่วนของตัวต้น นั้นสลายพันธะในส่วนของตัวต้นตรงนี้เขาจะเรียกระบบนี้ว่าเป็นระบบดูดคือด้านด้านผลิตภัณฑ์ไอ้พูดผิด <laughs> พูดผิด ด้านสารตั้งต้นด้านสารตั้งต้นเนี่ยจะถือว่าเป็นพวกเอ่อ สารเออด้านสารตั้งต้นจะถือว่าเป็นระบบดูดพลังงานเพราะมันเป็นการสลายพันธะของมันตอนเริ่มต้น ส่วนด้านผลิตภัณฑ์อ่ะมันเหมือนประมาณว่ากำลังสร้างโมเลกุลเนี้ยเกิดขึ้นดังนั้นพอเราสร้างโมเลกุลนี้เกิดขึ้นปุ๊บทางด้านผลิตภัณฑ์อ่ะเขาเลยจะอนุโมทนาว่าอนุโมทนาเว้ย ไปเรื่อยไม่ใช่อนุโมทนา เขาจะ assume ว่าเออข้างหลังเนี่ยให้ถือว่าเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนเพราะมันคือการสร้างโมเลกุลผลิตภัณฑ์ใหม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะอ่ะทีนี้พอน้องเคลียร์ concept ตรงนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บรู้ว่าโอเคข้างหน้าดูดข้างหลังคายอ่ะพอรู้ว่าข้างหน้าดูดหลังคายเราก็แค่คิดพลังงานดูดคายของแต่ละฝั่งและเราก็มาดูว่าทั้งระบบเนี้ยเป็นระบบดูดหรือระบบคาย get ไหมเออจริงๆแล้วน้องจะต้องไปเปิดตารางนะครับว่าอ่ะทีนี้มันไม่มีข้อมูลมาให้นะฮะในในโจทย์เนี่ยมันไม่ได้ข้อมูลไม่ไม่ไม่ให้ข้อมูลมาให้ดังนั้นสิ่งที่น้องต้องทำคือน้องเนี่ยต้องไปเปิดในหนังสือที่เขาเป็นตารางของพันธะหรือความแข็งแรงของพันธะมานะครับอ่ะซึ่งพี่กัปตันเนี่ยไปเปิดมาแล้วนะครับไปเปิดมานะครับเป็น C ขีด H เนี่ยจะมีพลังงานเนี่ยเท่ากับ สี่ร้อยสิบสี่ กิโลจูล per โมล อืมแล้วก็มี C double bond C นะครับมีพลังงานเท่ากับ หกร้อยสิบสี่ กิโลจูล per โมล กิโลจูล per โมล แล้วก็ตัว โอ ทู นะครับจะมีพลังงานเท่ากับน้องไม่ต้องจำนะฮะพี่กัปตันก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโลจูล per โมล อ่ะต่อมานะครับเป็น C double bond O ครับจะมีพลังงาน เท่ากับ แปดร้อย สี่ แปดร้อยสี่ครับขอโทษแปดร้อยสี่กิโลจูล per โมล เนี่ยแล้วตัวสุดท้ายครับ H ขีด O จะมีพลังงานคือ สี่ร้อยหกสิบสาม กิโลจูล per โมล อ่าโอเคนะฮะก็จะมีพลังงานของแต่ละพันธะเท่ากับเท่านี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็มาคิดกันครับการที่เราจะคิดตัวนี้ได้สิ่งแรกที่น้องต้องทำคือน้องต้องเขียนโครงสร้างออกมาให้ได้เพื่อหนูหนูจะได้รู้ว่าเอ้ยมันมีพันธะอะไรอยู่ในโครงสร้างบ้างนะครับอ่ะอย่างเช่นเป็น C double bond C ตัวนี้ เห็นไหมน้องก็เขียนโครงสร้างเลยแหละ O double bond O ซี โอ ทู นะครับ แล้วก็มีน้ำนะฮะ น้ำก็คือ เอช ทู โอ อ่ะแสดงว่าในหนึ่งโครงสร้างเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆคิดไปทีละตัว โครงสร้างตัวเนี้ยมี C double bond C อยู่หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็มี C ขีด S เนี่ยอยู่สี่ตำแหน่ง แล้วก็ทำการคูณพันธะครับ C ขีด C มีพลังงานคือหกร้อยสิบสี่ ส่วน C ขีด H เนี่ยมีพลังงานคือสี่ร้อยสิบสี่ และเดี๋ยวเรารวมพลังงานสารตั้งต้นนะครับอ่ะคิดเลขนะ มาช่วยกันคิดเลข หกร้อยสิบสี่ บวกกับ สี่ร้อย คูณกับ สี่ร้อยสิบสี่ ก็ได้ออกมาเป็น สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ สำหรับตัว C สอง เอส สี่ หนึ่งตัวนะแล้วก็คิดเลขได้ออกมาตัวนี้นะ ต่อมาครับเป็น โอ ทู นะฮะ โอ ทู double bond O นะฮะ คิดมาแล้วนะครับ คือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด คือมันมี C double O double bond O ตำแหน่งเดียว แต่เขาบอกว่ามันมี โอ ทู เนี่ยจำนวน สาม ชุด ดังนั้นฝั่งนี้เราต้องเอาไปคูณอะไรเพิ่มลูก คูณ สาม เพิ่มนะฮะ ก็คิดเลขครับ สี่ร้อยเก้าสิบแปด คูณ สาม เห็นไหมพี่กัปตันคิดเลขให้ดูเลย เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เห็นไหมหลังจากนั้นเราก็รวมฝั่งสารตั้งต้น เพราะฝั่งสารต้นเราเป็นดูด ถูกต้องไหม หนึ่งพัน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ บวกกับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ปรากฏว่าพลังงานออกมาเป็น สามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ซึ่งพลังงานตัวนี้เป็นพลังงานดูดของฝั่งสารตั้งต้น เห็นไหมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคายกันบ้าง ฝั่งคายมาพูดเอ่อคิดถึงเป็น C double bond O เนาะ C double bond O ในหนึ่งโมเลกุลเนี่ยมีจำนวนสองที่ และปรากฏว่า C double bond O เนี่ยพลังงานคือ แปดร้อยสี่ นะครับ โอเค เราก็จะเอา แปดร้อยสี่ เนี่ยคูณสองต่อหนึ่งโมเลกุลนะ ปรากฏว่าได้พลังงานออกมาเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปด ซึ่ง หนึ่งพันหกร้อยแปด เนี่ยเพียงคาร์บอนไดออกไซด์เพียงแค่หนึ่งโมเลกุล แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกมีคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจำนวนสอง ดังนั้นเราต้องคูณสองเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เราก็จะได้พลังงานออกมาคือ สามพันสองร้อยสิบหก สำหรับก้อนของคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งก้อนนี้เนาะ โอเค ต่อไปน้ำครับ เช็คเช่นเดียวกันครับ คือ H ขีด O จำนวนสองในหนึ่งโมเลกุล H ขีด O นะครับ จะมีพลังงานคือ สี่ร้อยหกสิบสาม แล้วก็ สี่ร้อยหกสิบสาม คูณสองเข้าไปนะครับ สี่ร้อยหกสิบสาม คูณสอง อันนี้พี่กัปตันคิดเลขให้ดูละเอียดเลยนะ ก็จะเป็น เก้าร้อยยี่สิบหก เนาะ อืม เก้าร้อยยี่สิบหก แต่ เก้าร้อยยี่สิบหก ของเราเนี่ยสำหรับน้ำหนึ่งโมเลกุลเท่านั้น แต่หน้าเลขดุลของน้ำบอกเอ้ยมีน้ำสองชุดนะ แล้วก็คูณสองเพิ่มเข้าไป ก็จะได้พลังงานออกมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง หลังจากนั้นเราเอาปริมาณพลังงานที่เกิดขึ้นจากคาร์บอนไดออกไซด์กับคาร์บอนมอนอกไซด์มาบวกกัน เห็นปะเออ มันก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบคือ ห้าพันหกสิบแปด แต่ ห้าพันหกสิบแปด เนี่ยมันต้องติดลบเพราะอะไร เพราะพลังงานของเขาเนี่ยมันเป็นระบบคายความร้อน ส่วนพลังงานด้านต้นเนี่ยเป็นระบบดูดความร้อน ทีนี้เราก็เอาสองตัวนี้มารวมกันดูซิใครจะชนะ ปรากฏว่าน้องเอาสองอันนี้มารวมกันแล้วกดเครื่องคิดเลขยักยี่ยักจะล็อกจอกแจ็คอ่ะกดขึ้นมาปุ๊บน้องจะได้พลังงานออกมาเป็นลบ หนึ่งพั พันสามร้อยสี่ พี่กำลังคิดไวมาก นะครับหัวสมองไว เลิศ <laughs> น้องมาได้พลังงานออกมาเป็นกิโลจูล per โมลตรงนี้เห็นไหม เออน้องก็จะได้คำนวณพลังงานออกมาซึ่งพลังงานที่น้องได้ออกมาลบ หนึ่งพันสามร้อยสี่ กิโลจูล per โมลเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าอ๋อ ระบบเนี้ยของเราเนี่ยมันเป็นทั้งทั้งสมการนะชี้ทั้งสมการนะว่าทั้งสมการเนี่ย เป็นระบบที่คายพลังงานออกมาอืม แค่นั้นเองนะครับไม่ยากมากนะครับเออก็ลองกลับไปฝึกดูเนาะโอเคไหมเคลียร์ไหม อ่าค่อยๆทำนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับข้อสามนะครับจริงๆแล้วพี่กัปตันเนี่ยค่อนข้างอยากให้น้องเนี่ยคอมเมนต์ก่อนที่เอ่อจะมาดูเฉลยนะฮะแนะนำว่าลองทำข้อสามแล้วลองคอมเมนต์ดูสักนิดนึงนะฮะคอมเมนต์ใต้ใต้ใต้ช่อง YouTube พี่เนี่ยมันจะได้มีการ react แล้วก็จะได้จำไปทีเดียวนะครับถ้าใครคิดว่าอยากลอกเลยน้องก็กอไปลอกเลย เธอรู้แล้วเข้าใจนะใครคิดว่าอยากลอกเลยก็กอไปลอกเลยก็ได้แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยอยากลองทำเองก่อนน้องลอง pause ลองหยุดก่อนแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองก่อนดูซิว่าตัวเองเข้าใจไหมแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกพี่ก่อนแล้วค่อยดูเฉลยเนาะเออลองลองลองเล่นดูอ่ะลองลองลองฝึกดูอ่ะแล้วหนูจะเก่งขึ้นจริงๆนะจ๊ะเอออ่ะทีนี้พอสนะหยุด หยุดยัง โอเคอ่ะไม่หยุดอ่ะไปต่อ <laughs> อ่ะต่อนะครับกำหนดค่าพลังงานนะฮะเฉลยต่อนะฮะก็คือจะมี เอช เอฟ อ่าแล้วก็ ซี แอล ทู นะครับอ่ะรอบนี้นะฮะเขาให้ส่งสมการมาแต่ว่า เขาเอ่อไม่เขาเรียกอะไรอ่ะเขาให้สมการมาแต่ว่า ไม่ได้มีการดุลสมการนะครับตรงนี้นะครับอืม เหมือนกับว่าพลังเอ่อเหมือนเหมือน เหมือนโจทย์จะขาดไปตัวหนึ่งแน่แหละ อ่ะเดี๋ยวน้องเขียน ซี แอล เอฟ นะลูก มันจะขาดตัวนี้ไปขาดตัวนี้ไปนะครับเพิ่มโจทย์ไปนิดนึงนะฮะมันจะขาดไปนะครับอ่ะน้องก็ดูโจทย์ในหนังสือของตัวเองลงไปด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาต่อนะครับ คิดพลังงานครับก็คือต้องมีบวก ซี แอล เอฟ ด้วยนะปรากฏว่าพลังงานของเราเนี่ยเอ่อค่อนข้างเขาดุลสมการของเราเนี่ยมาให้มาให้เรียบร้อยแล้วเนาะพอเขาดุลสมการของเราให้เรียบร้อยปุ๊บเราก็คิดฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแค่นั้นเองนะครับปรากฏว่าคิด เอช เอฟ นะครับคือห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะส่วนตัว ซี แอล นะฮะก็คือเป็นสองร้อยสี่สิบสอง สองอันเนี้ยเป็นฝั่งของบวกเนาะเราก็รวมกันมาเป็นฝั่งของบวกนะครับซึ่ง รวมพลังงานแล้วน้องก็จะได้พลังงานออกมาเป็น ติดไว้ก่อนแล้วกัน คิดเลขอะคิดเลขให้ก็ได้ห้าร้อยหกสิบเจ็ดบวกสองร้อยสี่สิบสอง ก็จะได้คำตอบมาเป็นแปดร้อยเก้าโอเคแปดร้อยเก้าอ่ะแปดร้อยเก้าเนี่ยคือฝั่งบวกหรือฝั่งดูดนะฮะทีนี้มาดูฝั่งคายต่อฝั่งคายของเราเนี่ยพลังงานออกมามี เอช ซี แอล นะฮะคือสี่ร้อยสามสิบเอ็ดเนาะส่วนตัวนี้ฝั่งคายของเราออกมานะครับซึ่งเขาติดตัวแปร x เอาไว้อ่ะเราก็เอาสองอันนี้มาบวกกันแล้วก็ติดลบนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาก้อนนี้กับก้อนนี้มารวมกันนะครับเป็นบวกแปดร้ ร้อยเก้า ลบด้วย สี่ร้อยสามสิบเอ็ด พี่กระจายลบเข้าไปเลยนะ กลายเป็นลบ x เท่ากับ เขาบอกว่าระบบเราสุดท้ายจะเป็นระบบดูดพลังงาน ระบบดูดแสดงว่าข้างหลังเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นบวก บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้เราแก้สมการหา x ออกมา หรือหาค่า ซี แอล เอฟ ตัวนี้ออกมานะครับเราก็ทำการแก้สมการเลยสบายหรือสดิโบนะครับ ย้ายข้างนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็บวกกับ แปดร้อยเก้า แล้วลบขอโทษครับ ลบครับ อ่ะคำตอบนะครับ x จะออกมาเป็น สองร้อยห้าสิบแปด นะครับ เห็นไหม อ่าแสดงว่าพลังงาน x สองร้อยห้าสิบแปด เนี่ย มันคือพลังงานของ เอช เอฟ นะครับ พลังงานของ เอช เอฟ นะครับจบปิ๊งกระทิงดอง เห็นไหมเออ น้องไปดูเอาเองนะ น้องย้ายข้างให้ถูกนะ ดูเครื่องมงเครื่องหมายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าน้องได้ถูกจริงๆ น้องจะได้แบบพี่กัปตันเลยนะครับ ก็ลองกลับไปฝึกฝนทบทวนเพิ่มเติมดีๆนะครับ โอเคนะ แล้วถ้าใครสมมติว่าแบบเฮ้ยอยากเจอแบบอยากพูดคุยกับพี่กัปตันจังเลยนะฮะ เจอกันที่ ไอ จี เคมี เค นะครับ ไอ จี เคมี เค เนี่ย ส่วนใหญ่พี่กัปตันจะเล่น ไอ จี นะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ แท็กกันได้นะครับ แล้วก็ความรู้ใน ไอ จี เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก อยากฝากให้ไปติดตามด้วยนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนฝึกฝนเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าพี่มาทำแบบฝึกหัด สามจุดเก้า ต่อนะครับ แล้วก็ถ้าใครคนไหนถูกจริตนะ แล้วก็แบบสนใจอยากเรียนกับพี่กัปตันจังเลย รู้สึกว่าเอ้ยชอบอะไรเงี้ย น้องก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้แคปชั่นได้นะครับ มันก็จะมีลิงก์ที่เป็น ช่องทางการสมัครเรียนนะฮะเว็บไซต์ในการสมัครเรียนหรือแม้แต่ เพจ Facebook ในการสมัครเรียนนะคะ สามารถสมัครเรียนก็ไปเจอกันได้นะฮะ รับรองมันแล้วก็สนุกนะฮะ แต่น้องต้องรับนิสัยพี่ได้นะ นิสัยพี่นี่แบบว่ารั่วๆแบบนี้เลย <laughs> โอเค เพราะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะคะสำหรับวันนี้จบด้วยคำสรรเสริญเช่นเดิมครับ ด้วยคำพูดที่ว่า เคมีจะไม่ยากถ้าน้องๆเพื่อช่วยเราไปเจอกันครับ